เพราะตั้งแต่เธอนั้นจากกันไกล ทุกๆสิ่งก็เปลี่ยนแปลงไป Far away right.
ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะ แล้วก็แฟนๆที่มาร่วมแบบให้กำลังใจ TIGGER วันนี้ต้องบอกว่าแบบทีมงานเองที่อยู่เบื้องหลังเขามานานตลอด 3 ปีอะไรเงี้ยพอเห็น TIGGER บนเวทีวันนี้คงต้องบอกว่าแบบ ภูมิใจค่ะ แล้วก็แบบเหมือนยิ้มมีความสุขกันตลอดเวลาที่ได้เห็นเขาบนเวที รู้สึกว่าแบบมันมาถึงจุดนี้อ่ะเป็นก้าวแรกของเขาในฐานะแบบการเปลี่ยนจากศิลปินฝึกหัดกลายเป็นศิลปินเต็มตัวอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบ อยากให้เป็นก้าวที่แข็งแรงของเขาใน step ต่อไปฝากทุกคนคอยแบบให้กำลังใจเขาด้วยค่ะ
ตอนนั้นเห็นอะไรในตัวน้องคะแบบว่าให้น้องเป็นแบบเปิดตัวเลย
เห็น คือตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วที่เห็นเขาคือเห็นจากความสามารถก่อนค่ะ ตอนแรกคือตอนที่มาออดิชั่นเราเห็นว่าแบบ ความสามารถเขา โดดเด่นแล้วก็น่าสนใจ ตอนนั้นยังแบบเขายังเด็กกว่านี้เยอะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เมื่อก่อนเขาเงียบมากแทบไม่พูดเลย แล้วเราก็จะแบบ ยังมีความไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เขาจะพูดไหมอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ใช่ใช่ในทีมก็จะคุยกันหน่อยว่า เอ๊ะแล้ววันหนึ่ง TIGGER เขาจะพูดขึ้นมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนแบบเริ่มคุ้นเคยพอเขาได้แบบ train ไปเรื่อยๆ ฝึกเต้นฝึกอะไรอย่างเงี้ย พฤติกรรมเขาก็แบบเหมือน open ขึ้นเนอะโตขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็น TIGGER ที่แบบมีความมั่นใจอย่างที่ทุกคนได้เห็นเขาในวันนี้ค่ะ
ทำไมวันนั้น TIGGER ถึงไม่พูดอะครับ ทำไมเราถึงเงียบ
<laughs> คือผมเคยเป็นคนที่เงียบมากๆอะครับจาก คือผมแบบอยู่ในอะไรอะครับสิ่งแวดล้อมใหม่บรรยากาศใหม่แบบอยู่รอบข้างคนไทยมากขึ้นนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าถ้าพูดตอนไหนมันจะถูกไหมเขาจะแบบ are they gonna think I'm weird ปะครับแบบนั้นนะครับผมเคยแบบไม่กล้าพูดเพราะไม่อยากให้เขาคิดว่าผมแบบเป็นคนแบบ I don't know weird แต่ตอนนี้ผมก็เริ่มแบบ มีความมั่นใจมากขึ้นในการพูดกับ การพูด in everything อะครับแล้วก็พูดกับคนที่ ผมอาจจะไม่รู้จัก แต่ก็ผมก็เป็นตัวตนได้แล้วผมก็พูดแบบสบายๆได้ครับ
วันนี้ถือว่าเป็น showcase ที่แบบว่าเปิดตัวเราแบบดีเลยนะ
มันเหมือนปลดล็อกใช่ไหม
entertain ได้อะไรได้
มันฝึกซ้อมนานไหม
มัน
ฝึกซ้อมนานไหมโชว์สำหรับ showcase อันนี้ใช่ไหมครับ ก็ จริงๆสำหรับ showcase วันนี้มัน ฝึกตั้งแต่ day one ของการเป็น trainee ครับ เพราะว่าเขาตอนเป็น trainee เขาก็ให้ผมแบบ กับ trainee ทุกคนนะครับต้อง train ตลอดเวลาแล้วก็มีสอบทุกทุกเดือนใช่ไหมครับ ทุกเดือนที่เหมือนเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
อะไร
evaluation
อะไรนะครับ
อีวากัน
evaluation ใช่ครับ เหมือนแบบเป็นเวทีเล็กกับผู้ใหญ่แล้วก็มีแบบเพื่อนๆไปดูด้วยแบบนั้นนะครับ คือ ผมแบบซ้อมมาค่อนข้างนานแล้วครับสำหรับ งานแบบนี้ครับ
จริงๆจำคลาสวันแรกได้ไหมที่เราจะต้องเป็นนักร้องต้องเรียนอะไรครั้งแรก จำไม่ได้
น่าจะไม่ได้แต่ผมจำคลาสร้องเพลงอันแรกได้ครับ
ได้ยิน
คือ ครูที่สอนในคลาสนั้นนะครับ ชื่อครูกบอะครับเขาสอนเขาก็เปิดเพลงให้ฟังและเพลงนี้คือเพลงของ Alan Stone นักร้อง Alan Stone ซึ่งเป็นไอดอลของผมแบบ top ที่สุดนะครับ ถ้าเป็นแบบศิลปินที่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดแบบใกล้ตัวของผมอะครับ แล้วผมก็ฟังเพลงนั้นแล้วเขาเป็นศิลปิน soul จากอเมริกา ซึ่งเป็นแบบเส้นทางที่ผมอยากไปด้วยอะครับ เพลง soul แนว soul ร้องแบบ soulful และอันนั้นเป็นวันแรกที่ผมจะไม่ I'll never forget it อะครับ เพราะว่าเพลงนั้นเป็นเพลงที่ทำให้ผมหาตัวเองเจอครับ
อืมจริงๆพี่จิ๊บอยากอย่างน้องต้องให้ร้องเพลงแบบไหนเพราะว่าน้องเก่งภาษาอังกฤษแต่มันต้องเป็น T-pop มันจะต้อง
Yeah.
ละลายพฤติกรรมกันยังไงเพื่อที่รู้สึกว่าให้ร้อง
Yeah.
ก็ต้องใช้เวลาช่วงหนึ่งเหมือนกันเพราะที่ผ่านมาเหมือน TIGGER เขาฝึกร้องเพลงเป็นเพลงภาษาอังกฤษส่วนมากค่ะ
อ่า ใน YouTube ก่อน
แต่ว่าก็คือมันเหมือนตั้งแต่เขาเข้ามา train อะโจทย์ของ TIGGER คือร้องเพลงภาษาไทย ก็คือโจทย์แบบนี้คือเวลาที่จะเลือกเพลงที่จะมาทำการ
เออ
test หรือสอบอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือบังคับว่าเพลงภาษาไทย เลือกเพลงเป็น
อืม
list ให้เขาเลยจะมีแต่เพลงไทย แล้วก็ให้เขาเลือกออกมาอะไรเงี้ยเพื่อให้เขาแบบออกเสียงให้ชัด
อืม อืม
เพราะว่าอย่างน้อยเวลาที่เขาแบบร้องเพลงเนี่ยค่ะ เราก็อยากให้แบบสำเนียงเขายังอยู่ แต่ว่าการออกเสียงมันชัด
อืมอืมอย่างร้องเพลงไทยเพลงแรกของเราคือเพลง
ค่ะ จน โอ้ ตอน test จำได้ปะ
What ทางไม่น่าจะทางของฝุ่นของอะตอมชนะกัน
ทางของฝุ่นอ่ะ
อ่า
น่าจะ I think so ครับ
แล้วสำหรับ เพลงก็ยากด้วยแล้วเราภาษาเราร้องยังไงเป็นคาราโอเกะหรือเป็นแบบ
อ๋อผมคือผมอ่านได้ครับอ่านภาษาไทยได้ผมก็เลยแบบอ่านแต่คือสำเนียงฝรั่งฝรั่งออกฝรั่งฝรั่งมากๆครับช่วงนั้นนะครับตอนนี้ผมก็ยังฝรั่งอยู่ไหมครับดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น เยอะ
yes yes yes
ถ้าไม่ดีขึ้นพี่จิ๊บแม่ไม่อย่างนี้นะ
ถูกค่ะ
yeah ครับ
อะไรที่มั่นใจว่าน้องถึงเวลาแล้วณช่วงเวลาตอนไหน
เออ มันเป็นจังหวะที่เราว่ามันเหมือนการ test ครั้งใหญ่อะค่ะครั้งสุดท้ายที่แต่อย่างที่ TIGGER บอกว่าในแต่ละเดือนเราจะมี test ย่อย แล้วทุก3เดือนเนี่ยเราจะมี test ใหญ่ แล้วพอครั้งสุดท้ายของการ test ใหญ่เรารู้สึกว่า TIGGER เขา hold stage ได้เหมือนให้ความรู้สึกเขาเป็นศิลปินแล้วอะ แววตาเขามันเปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็วิธีการที่เขาร้องหรือ entertain อยู่บนเวทีแม้ว่าวันนั้นเขา on stage แล้วคนที่ดูก็คือทีมงานทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะทีมของคุณครูทีมของ Academy ที่ทำการฝึกเขาอะไรเงี้ยแต่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราอยากกรี๊ดออกมาอยากเชียร์เขาอะเรารู้สึกว่าเราเห็นเขาเป็นศิลปินแล้วอะนั่นคือ moment ที่เรารู้สึกว่า
เออ
TIGGER อะเขาพร้อมจากเด็กที่เป็น trainee เข้าสู่การเป็นศิลปินแล้ว
อืมอ่ะพี่จิ๊บรู้สึกไงบอกปัจจุบันโปรเจกต์นี้สำเร็จแล้วโปรเจกต์ต่อไปมันจะมาเลยไหม
รอค่ะ
yeah
boy group ก็มีใช่ไหมคะโซโล่ก็มีแล้วต้องรอว่าต่อไปจะเป็นอะไรค่ะ
อืม
เออ
อ่ะให้ TIGGER ฝากเนื้อฝากตัวเรา
ครับผม ผมก็ ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ฝาก TIGGER นะครับ ผมอาจจะเคยทุกคนอาจจะเคยเห็นผมจาก Baby แต่ผมก็ยังเป็นศิลปินหน้าใหม่นะครับ ก็ฝาก TIGGER ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพลง Are You Okay ด้วยครับ ฟังได้ที่ streaming platform ก็ทุกอันนะครับ แล้วก็ฝาก MV ดูได้ที่ช่อง YouTube GNEST_official ครับ แล้วก็ช่อง social media ของผมทั้งหมด ติดตามได้ที่ @TIGGERTherio แล้วก็ IG ส่วนตัวติดตามได้ที่ @TIGGERAshira ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว insert แป๊บนึงนะครับผมพี่จิ๊บยืนคู่พี่จิ๊บยืนคู่ก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
ยืนคู่ตรง insert ครับ
ทำท่า
เราจะมาโปรโมทรายการช่องตรงนี้ไม่ได้นะ ช่วยให้เกียรติไมค์ทองคำเขาได้ซ้อมด้วย นิดนึงด้วยแม้แต่สตางค์จะไปแล้วมึง แม้แต่สตางค์กูจะไปแล้ว ไม่เอาร้องข้ามมาจับเลยนะ
โอ้พี่แมวก่อนแล้วกัน
โอ้ ก็ ดีใจนะครับที่ TIGGER เดินทางมาถึงวันนี้ เพราะว่า เขาต้องพิสูจน์ตัวเองเยอะแยะมากมาย จากคำที่บอกว่า เอ้ย ก็แหงแล้วสิ คุณพ่อคุณแม่มา เหมือนมีเส้นมีสายอะไรเงี้ย แต่เขาก็พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองด้วยระยะเวลาที่ผ่านมา 3 ปี แล้วก็การฝึกฝนที่หนักหน่วง โทรไปนี่ไม่ค่อยรับสายหรอก เพราะว่าติดซ้อมอยู่4 ทุ่ม 5 ทุ่มอะไรเงี้ย เราก็ได้แต่ให้กำลังใจลูกนะครับ แล้วมาถึงวันนี้ ทุกอย่างมันสุดยอดมากที่ก็ ในวันที่ พ่ออายุเท่าหนูพ่อทำไม่ได้ เรียกหนูอ่ะ ในวัยที่พ่ออายุเท่าลูกพ่อทำไม่ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ฝึกหนักขนาดนี้ด้วยนะเราเห็นแล้วเราภูมิใจมากๆนะครับ
พี่กี้อะครับน้ำตาคลอเลย
น้ำตาไหล
น้ำตาคลอเลย
ตอนเห็นลูกร้องเพลงของเราเลยเป็นไง อีกรอบหนึ่งก็ได้
ก็ โทษค่ะ ร้องเก่งอะไรอย่างงี้คือว่ามี คือ เขาไม่ให้ดูอะนะคะเขาก็ให้เป็นแบบเหมือนเซอร์ไพรส์อะค่ะไม่ให้ดูตอนซ้อมไม่ให้มาแบบมาส่งแต่ก็มาอยู่ดูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยให้ดูตุ้มเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็พอดูแล้วก็จะ เออ ไม่รู้จะพูดอะไรอะแต่ว่า ก็ ดีใจ กับ TIGGER แล้วก็ยินดีกับ TIGGER เห็นความเหนื่อยความที่เขาต้องเรียนด้วยต้องฝึกซ้อมเป็นเวลาอย่างที่ TIGGER นับเป็นชั่วโมงใช่ไหมลูก 4,000 ชั่วโมง
โอ้โห
อืม
3 ปีครับ3 ปีครับ
3 ปีค่ะก็เห็นถึงความเหนื่อยแล้วก็ความตั้งใจ
Yep.
แล้วก็ความที่พัฒนา แล้วไม่คิดว่า TIGGER เต้นได้ขนาด PERSES
อืม
แล้ว TIGGER ก็ทำได้คืออันนี้คือเซอร์ไพรส์มากๆรู้ว่า
อืม อืม
Thank you.
แบบ ตั้งใจมากๆกับวันนี้ขอให้ TIGGER ประสบความสำเร็จ เพราะว่า TIGGER ทำ TIGGER ตั้งใจจริงๆลูก แล้วก็ มัน mommy daddy ภูมิใจมากๆอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ จริง congratulations yeah
Thank you, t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 hank you.
ตอนที่ได้ยินน้องร้องเพลงรู้สึกยังไงบ้างคะแบบร้องเพลงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กี้เหรอคะ
ใช่ค่ะพี่แบบ
เปรี้ยวใจอ่ะ จะไม่ร้องไห้นะคะ
ค่ะ
คือเปรี้ยวใจเป็นเพลงที่น่ารัก แล้วก็จะแบบ
อ่า
มีความรู้สึกว่าแบบ เอ้ย ลูกร้องเพลงเรา แต่ทุกครั้งที่ร้องเพลงพี่แมว
ใช่เมื่อกี้
กี้จะน้ำตาแตกแบบไม่เป็นท่าเลย เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่กี้ชอบมากแล้วชอบมานานแล้ว แล้ว ชอบฟังมานานแล้ว แล้วเวลา TIGGER ร้องอ่ะ ถึงเขาร้องที่บ้านเวลาอาจจะแบบร้องผ่าน เวลาเดินผ่านประตูแล้วบางทีเขาจะร้องเพลงเนี้ย มันจะแบบได้ยินเบาๆอย่างเงี้ย กี้ก็จะน้ำตาไหลอะไรเงี้ย มันเป็นเพลงที่มันโดนเงี้ย แล้วเมื่อกี้ตอนที่ร้องอ่ะ ไม่เป็นท่าเลยใช่ไหมพี่
อืม
<laughs> น้ำตาปิ้นลงมา
อืมอืมอืม
ตอนพี่แมวรู้สึกยังไง
แมวนะคะพี่แมวนะคะ
โอ้ยครับก็ประทับใจนะครับ
โยนโยน
มันเหมือนกับว่า มันถึงเวลาที่เรามานั่งชื่นชมลูกแล้ว แล้วก็เพลงของเราถูกถ่ายทอดออกมาใน อีก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อีกรูปแบบหนึ่ง ในความเป็นตัวของเขาอะไรเงี้ย จากที่ทุกครั้งเนี่ยที่เจอกันเนี่ย เวลาไปบ้านเขาก็จะชอบเล่นเพลงนี้ให้เราฟัง แล้วเขาก็จะชอบถามในเรื่องของทฤษฎีดนตรีก็ดี หรือว่าเรื่องของการอัดเสียงอะไรต่างๆ เกี่ยวกับเพลงนี้อะไรเงี้ย แล้วพอมาวันนี้ได้ยินเขาร้องเพลงนี้ด้วย เขาเรียบเรียงเองนะครับ เขาเรียบเรียง ในแบบที่เขาชอบ เขาอยากให้มันเป็น อะไรเงี้ย แล้วเขาก็ทำได้ดี แล้วก็ทำให้เราภูมิใจมาก
อ่ะ
อย่าอวยมาก อย่าอวยกันมาก
ไปหมด
พี่แมวกับพี่นิโคจำวันแรกของเขาได้ไหมที่เขาจะไปเป็นเด็กฝึกเขามาบอกเรายังไงบ้าง วันที่เขาจะต้องเข้าไปเป็นเด็กฝึกที่อยากจะเป็นศิลปิน
วันนั้นเราเข้าไปแกรมมี่กัน
Were you there? Did you have your car?
Yeah, no, I was with you.
Oh. Ah.
ค่ะก็ แค่ได้เข้าไปเป็นเด็กฝึก ก็กี้ก็ตื่นเต้นมากแล้วค่ะ คือมันเหมือนเป็นแบบมันเป็นก้าวแรกได้ไม่ได้ เราไม่รู้มันขึ้นอยู่กับ TIGGER ละ เพราะว่าการเป็นฝึกเป็นเด็กที่ฝึกอยู่ที่ GMM Academy ก็คือว่า อ่ะเข้าไป แต่ถ้าทำไม่ได้ดีหรือไม่พัฒนาตามที่ควรที่จะพัฒนา เพราะว่าเขาจะเข้มงวดมาก เขาจะมีสอบทุกครั้ง แล้วก็มีการคัดออก คัดออก คัดออก เพราะฉะนั้นใน 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่ TIGGER จะไม่ได้ทำต่อก็ได้ ถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจ แล้วทุกคนที่เรียนอย่าง PERSES อย่าง TIGGER น้องๆ GNEST เงี้ยค่ะที่ฝึกหัดอยู่ตอนนี้ก็ตั้งใจมากใช่ไหมลูก
Yeah.
ไหนลองเล่าสิ
เอ่อ
เออพูดบ้างพูดบ้าง
ครับครับ คือ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะครับ ตอนนี้ยังอึ้งจาก
สิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหม
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ โอเคโอเค โอเค ครับ ก็วันโอเค ก็เรากลับบ้านด้วยกันใช่ไหมครับ แล้วก็
ครับ
ผมกับคุณแม่ก็ลุ้นด้วยกันนะครับว่าแบบโอเค เขาจะตอบมายังไง เขาจะแบบผ่านหรือไม่ผ่านใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนเขาโทรกลับมา แล้วบอกว่าผ่าน เราก็แบบ
กรี๊ด
กรี๊ดกันอยู่ในห้อง <laughs> กรี๊ดกันอยู่ในห้อง แล้วก็ครับผม yeah
แค่
และ after that ผมก็ ทำไมอ่ะ oh yeah ผมก็โทรหาคุณพ่อครับ ผมก็แบบโอเค we should call dad, we should call dad
yeah
โทรหาพ่อดีกว่า แล้วก็โทรหา and then
อือ ฮึ
we called you.
yeah แล้วก็ผมก็ ทราบหลังจากที่เขา ได้ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาระดับหนึ่ง คือในวันที่เขาตัดสินใจไปเนี่ย เรายังไม่รู้เรื่อง แต่เรารู้ตอนที่เขาได้
ผ่าน
ผ่านแล้ว อะไรเงี้ย
Yeah.
เราก็อุ้ยคือก็อึ้งนะฮะ อึ้งแล้วก็ดีใจกับเขาด้วย และอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์คำพูดที่ว่าเด็กวันนี้ ดังง่าย หรือว่าชั่วข้ามคืนก็ประสบความสำเร็จแล้วดังแล้วมีชื่อเสียงแล้วอะไรเงี้ย ผมว่าคำนั้นมันใช้ไม่ได้กับทุกคน เพราะว่า TIGGER นี่เขาไม่ได้อยู่ดีๆแล้วดังเลย เขาผ่านการฝึกฝนผ่านการซ้อมผ่านการอะไรอย่างหนักหน่วงนะเพราะว่าเขาก็มี อะไรบางอย่างที่เขาอยากจะพิสูจอยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าเอ้ย ลูกแมวลูกนิโคไม่เกี่ยว เขามาด้วยตัวของเขาเอง
จริงๆ TIGGER กดดันคำว่าลูกแมวลูกนิโคไหมครับ
อืม
ไม่ครับ ผมรู้สึก จริงๆ รู้สึก like it's pretty cool, <laughs> it's cool ว่า
อ่ะ
ก็ชื่อพี่แมว พี่นิโคลเป็นชื่อที่แบบ
<laughs> รู้สึกไงเรียกคำนี้
คือแบบ
ดีครับรู้สึกดีมาก
พี่
เป็น legend ของ GMM Grammy อะครับ เป็น legacy ของ GMM Grammy และการที่ผมได้เป็นลูกของเขา
เออ
ผมรู้สึก โชคดีมาก ๆ ที่ มีครอบครัวที่musical ที่มีแบบประสบการณ์ในวงการแบบนี้ ซึ่งผมได้เรียนรู้หลายอย่างจากพ่อแม่ผมเองครับ
แสดงว่าพ่อแม่เราเป็นศิลปินไม่มีความกดดันที่จะมาเราคาดหวังว่าเราต้องได้เรา
เมื่อก่อนตอนเด็กๆ
หัดเสีย
เคยแอบมีบ้างครับตอนเด็กๆ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาประสบเขายังไงอะครับ
เขาเป็นตำนานขนาดนี้เขาเป็น legend ขนาดนี้
ใช่ใช่ครับผมครับผมขอบคุณครับ <laughs> ใช่ใช่ครับ
อืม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 
คือตอนเด็กๆ ผมก็แบบเออแต่แบบถ้าผมเป็นศิลปินเขาจะคิดว่าผมจะไม่ดีเท่าพ่อแม่ไหมแต่ตอนนี้ผม
อ่าอ่าอ่า
เหมือน I realize like มันเทียบกันมันเทียบกันไม่ค่อยได้เพราะ เราไปคนละแนวคนละแนวเป็นแบบของผมเป็นแบบของพ่อแบบ
เราก็เป็นแบบของเรา อืม
like มันก็ไม่ได้เหมือนกันเดะก็เลยแบบไม่ต้อง I don't know
อืม ครับ
อย่าเปรียบเทียบกันเลยประมาณว่าอย่าเปรียบเทียบกันเลยเนาะ
มันก็แบบ ก็ถึงว่าเปรียบเทียบได้ครับแต่สำหรับผมอะครับผมก็แบบ ผมก็รู้สึก happy ที่มีการเปรียบเทียบเพราะแบบถ้ามีคนบอกว่าเฮ้ย ลูกลูก you're almost like your dad แบบหรืออะไรแบบนั้นนะครับผมก็แบบโอ้โอ้ โอ้พี่แมวเหมือนเกือบเหมือนพี่แมว
อ่ะพี่แมว
oh my god <laughs> อะไรแบบนั้นนะครับก็แบบ
อ่า
จริงๆมันเป็นสิ่งที่ positive อยู่แล้วอะครับแล้วผมแบบ happy มากๆแล้วโชคดีมากๆที่ได้มี พ่อแม่
อ่ะพี่กี้พี่แมวพอวันนี้ลูกได้เป็นศิลปินแล้วเราบอกลูกยังไงว่าไม่ต้องกดดันว่าพ่อแม่เป็นนักร้องในตำนานอะไรเงี้ยเราต้องให้กำลังใจลูกยังไงบ้าง
สองคนนี้ครับ
เพราะคนจะจับตามองมากกว่าเดิม
เอ่มคือกี้เชื่อว่า TIGGER ได้ ในเส้นทางที่เขาฝึกมา3 ปีกว่าเนี้ยค่ะ ก็คิดว่า อย่างน้อยวันนี้เขาก็ได้พิสูจน์ตัวเองระดับหนึ่งแล้วอะค่ะ ว่า พ่อแม่อาจจะแบบเป็นแรงบันดาลใจในตอนแรก แล้วก็เป็นความคุ้นเคยดูคอนเสิร์ตเราตั้งแต่เด็กๆก็จะคุ้นเคยกับบรรยากาศแบบนี้อยู่กับเสียงเพลงโตมากับเสียงเพลง แต่ว่า เขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาคือตัวของเขาเองศิลปิน TIGGER คือตัว TIGGER เอง แล้วก็มีพ่อแม่ที่ support แล้วก็รัก แล้วก็ถ้าจะบอกว่ามีคำสอนหรือเตือนอะไร จริงๆแล้วไม่มีค่ะ แต่แค่จะเล่าถึงถ้าทิกเกอร์ถามก็จะแค่เล่าว่าประสบการณ์ของอย่างสมมุติของกี้อย่างเงี้ย เจออะไรมาบ้าง เป็นยังไงบ้าง มันมีขึ้นมันมีลงนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเล่าประสบการณ์ตัวเองแล้วให้เขาเนี่ยได้เอาไป ตีความหมายเองไปคิดเองว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะเขาก็จะเอาไปแบบว่าเหมือนไปนะไป apply เองอะว่าเรื่องราวอ๋อแล้ว
Yeah
daddy เจออะไรยังไงตอนไปทัวร์อะไรอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็จะเป็นเรื่องเล่าให้เขาฟังมากกว่า แล้วเขาก็จะไปไอ้นี่ของเขาเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ TIGGER โตขึ้นเยอะครับ
ค่ะ
โตขึ้น
สูงด้วยสูง
โตขึ้นเยอะนะครับ
นี่ยืนเขย่งอยู่นะคะเนี่ยเมื่อยมาก
สูงก็พ่อแม่แล้วเนี่ย
ก็โตทั้ง
ไม่ต้องเขย่งแล้ว
ร่างกายและความคิด
อ่า
คือเขาสามารถที่จะวิเคราะห์ คิดอะไรต่างๆได้ด้วยตัวเองนะครับจริงๆคำเตือนคำอะไรก็อย่างที่กี้บอกฮะเราไม่ได้มีหรอก แต่เพียงแต่ว่าในวันนั้นวันหนึ่งที่ทิกเกอร์ต้องการคำปรึกษา เรายินดีที่จะเป็นเพื่อนที่ปรึกษาให้ ให้คิดว่าเราเป็นเพื่อนอย่าคิดว่าเราเป็นพ่อแม่ เพราะถ้าคิดว่าเป็นพ่อแม่ปุ๊บลูกมันจะธรรมชาติจะไม่ค่อยมาปรึกษาหรอก
อืม
แต่ถ้าบอกว่าเป็นเพื่อนเงี้ย มาเลยจะมีเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรคุยกับพ่อได้ทุกอย่างลูก
ทำไมวิดีโอหน้าดูวิดีโอ
เอาชกมือแล้วพ่อชกมือแล้วพ่อ
ดูหน้าแม่ด้วยดูหน้าแม่ดูหน้าแม่
เอาพ่อลูก
ดูหน้าแม่
สมมุติสมมุติสมมุติ
สมมติ อ่า
แต่ดูพูดจริงนะครับ
สมมุติอะไรตรงนี้
โอเคโอเค
ตาย
เดี๋ยวคุยกันข้างหลังเนาะ
โอ้หลังไมค์ไหม
เออหลังไมค์
โอ้อยู่หลังไมค์แต่
พี่กี้เก่งภาษาไทยขึ้นเยอะมาก
นี่ล้อเล่นล้อเล่นนะคะล้อเล่นเราขำ
จริงๆมีการบอกไหมครับว่าการเป็นนักร้องที่ดีต้องเป็นยังไงเราบอกลูกนะ
จริง
หมายถึงในเส้นทางอาชีพครับเส้นทางอาชีพ
อย่าดูเราเป็นตัวอย่าง
สิ่งที่ดีที่สุดคืออย่าดูพ่อเป็นตัวอย่าง
ไม่ใช่หมายถึงว่าเอาลูกเอาเหอะ
คือ
ติ
จริงๆว่า
เอาเอง
จะบอกว่าสิ่งที่ลูกทำอยู่เนี่ยดีแล้ว นะครับสิ่งที่ลูกทำอยู่เนี่ยดีแล้วแล้วก็รักษามาตรฐานนี้ ทั้งมาตรฐานในเรื่องของงานแล้วก็มาตรฐานในเรื่องของจิตใจ ที่ TIGGER มีตอนนี้เนี่ยคือเป็นเด็กที่น่ารัก ที่ทุกคนให้ความเอ็นดูนะครับรักษาตรงนี้ไว้ มาตรฐานของงานก็เชื่อว่ามันไม่ drop อยู่แล้วเพราะว่าทีมงานทุกๆคนทั้งบริษัทแล้วก็ทั้งพ่อทั้งแม่คอยดูแลสนับสนุนอยู่ตลอดเวลานะครับ
แล้ว TIGGER เอาความที่เป็นนักร้องพ่อแม่เอาไหนเป็นตัวอย่าง ถ้าเราจะเป็นนักร้องเอาพ่อแม่เราอันไหนเป็นตัวอย่าง
ดีๆนะดี
คิดว่าท่านไม่อยู่ตรงนี้ทั้งสองคนหลบอยู่ เราอยู่คนเดียว
ต้องแบบ
พูด
ครับ เหมือนที่พูดในงานตอน ผมอยู่บนเวทีอะครับ ตอนผมอยู่บนเวทีอะครับผมก็พูดว่า คุณแม่มีการ entertain มีการ perform และส่ง energy ให้กับคนดูและมี energy ที่แบบ positive สดใสตลอดเวลาขอบคุณครับ แล้ว ผมก็รู้สึกเหมือนผมมีความสดใสและมีความ energy เพราะว่า like ผมอยากมีชีวิตแบบ positive ตลอดเวลาครับผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ positive และสำหรับคุณพ่อผมก็ ดึงความ passionate กับ passion กับดนตรีของเขา ของคุณพ่อครับกับแบบ กับเสียงกีตาร์เสียงเพลง แล้วการแบบสื่อสารอารมณ์ตอน <coughs> ร้องเพลงของเขาอะครับ แล้วก็วิธีการคุมอารมณ์ให้ได้แล้วแบบมีสติตลอดเวลาแบบนั้นนะครับ ผมก็พยายามแบบ ปรับตัวเองพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วผมก็ดึง inspiration จากทั้งคุณพ่อคุณแม่ตลอดเลยครับ
พูดดี พูดดี
ลูกพี่แมวครับ
มามี entertain อย่างเดียวเลยเหรอ
แม่สด
สติอะไรตรงนี้อะไร
พี่แมว
ครับ
เรื่องเบื้องหลังนิดนึงแบบพี่แมวทำให้คนอื่นตั้งเยอะใช่ไหมแต่ว่ากับของลูกอ่ะเราปล่อยมือเลยปะเราไม่ได้ช่วยเลย
ปล่อยเลยครับเพราะว่า
ทำไมอย่างนั้นคะ
คือเอา ย้อนไปตั้งแต่เขาฝึกเล่นกีตาร์ละ เขาเอาตั้งแต่เด็กเลยย้อนไปอีกอ่ะ คือเขาเป็นเด็กที่เก็บข้อมูลนะ เงียบเก็บข้อมูลแล้วก็แอบเรียนรู้ ด้วยตัวของเขาเอง แล้วก็
หนู
เราเห็นเขาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยว่าบางทีกว่าจะพูดได้นะ กว่าจะพูดกับพ่อแต่ละทีนะ คือเราก็นึกว่าเฮ้ยลูกเราพูดได้ปะวะ <laughs> อะไรเงี้ย จนเท่าไหร่อ่ะที่ก็3 ขวบไหมกว่ายูจะพูดเริ่มพูดที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ย แล้ว พอเขาพูดปุ๊บเราก็รู้ว่าสิ่งที่มันอยู่ในหัวเขาเนี่ยมันผ่านการเรียนรู้การไตร่ตรองมาเยอะมากนะครับ แล้วพอวันที่เขาตัดสินใจไปเล่นกีตาร์เนี่ย เขาไปของเขาเองเขาไปเรียนรู้ของเขาเอง มาบอกพ่อทีหลัง คือเอาเป็นว่าเรารู้จาก กี้มาบอกว่าเฮ้ยวันนี้ลูกมี showcase ที่โรงเรียนอะไรเงี้ยเราก็ showcase อะไรอะกี้ <laughs> เล่นกีตาร์โอ้มันเล่นกีตาร์ด้วยเหรอ <laughs> ก็เราก็ไปดูวันแรกก็ยังเล่น ดูแล้วก็เฉยๆ แต่ผ่านไป2 อาทิตย์ เรารู้สึกว่าเขามีโชว์อีกที่โรงเรียน เฮ้ยคราวนี้โซโล่แล้ว เขาเป็นเด็กที่แบบว่าแอบฝึกแอบเรียนรู้ด้วยตัวของเขาเอง อันนี้ย้อนมาไกลนิดนึง พอมาถึงเรื่องของเพลงเนี่ยเขาก็มา ทำของเขาเอง หัดแต่งเพลง หัด mix เสียง หัดอะไรของเขาเอง โดยที่ เขาเป็นเด็กชอบพิสูจน์ตัวเองนะครับ เราก็ไม่ได้ไป
แรกซิงเกิลสองพี่แมวไม่ได้จะอาสาว่าจะแต่งให้จะ produce ให้อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
เอาจริงๆนะ ไม่กล้าอาสาเลยอะเพราะว่าเขามีลายมือของเขา แล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ความ เป็นตัวเรา มากเกินไปในเพลงของเขา นอกจากว่าเขาต้องการเองเดี๋ยวเขาจะพูดของเขาเอง อะไร
ทิกเกอร์สุดท้ายครับ ก็คือ วันนี้มาถึงจุดนี้แล้ว เราอยากจะบอกอะไรกับพ่อกับแม่นะครับว่าสมมติว่าพวกพี่ไม่อยู่ก็ได้
นี่เหรอ
ใช่อยากให้คำถามจุด อยากจะบอกอะไรกับพ่อแม่ถึงตรงนี้แล้ว
เหมือนไม่มีใครอยู่เลย
เออเหมือนไม่มีใครอยู่เอาเลย
ไม่มีเหมือนโอ้เหมือนอยู่กันสามคน
เหมือนเหมือนอยู่กันสามคนแบบจริงๆใช่ไหมครับ
จริงๆเลยอ่ะ
จริงๆแบบเอาแบบจริงๆเลย
อ่ะ
พูดกับ
พูดอะไรกับพ่อแม่
ที่ช่วยพี่น้องนิโคก่อน
โอเคโอเคโอเคแบบนี้แบบนี้
นิโคขยับขึ้นมาหน่อยลูก
เข้าหน้านิดนึง
ไม่พูดอันนี้ยังไม่พูดครับยังไม่พูด การแสดงก่อนนะ
มันไม่มีพวกพี่นะ
Did you see that?
อะไร Tigger
What?
เออแต่โอเคก็ <laughs> ถ้าจะพูดอะไร อยาก oh no.
It's okay. Breathe. หายใจลึก
ผมอยาก Thank you ขอบคุณมาก ๆ ครับที่สนับสนุนผมตลอด like everything I want to do ทุกอย่างที่ผมอยากทำในชีวิต you guys are always like okay, do it, yeah คือสนับสนุนตลอดโอเคกับ คือ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ
ลูกร้อง
emotional นิดนึงครับ
มันมีร้องตลอดแล้วไม่เป็นไรหรอก
No, it's fine, it's fine, it's fine. คือครับก็อยากขอบคุณ and เดี๋ยวผมจะพัฒนาตัวเองต่อไป so you guys can see that ผมเดี๋ยวผมอยากทำให้มันเต็มที่มากๆครับทำให้มันเต็มที่จริง ๆ ผมทุ่มเททุกอย่างในแบบทุกอย่างของผมอะเข้าไปในการเป็นศิลปินการทำเพลงครับก็เลยอยากให้เห็นว่า I really love it, I really love this and I really want to do this for you guys ครับ
จะบอกว่า
Sorry.
Now you can fly by yourself and I will always be the wind beneath your wings.
Hey.
Okay?
What song is that? เพลงอะไร What song is that?
Yeah, it sounds like a song.
จริงจริงๆทิกเกอร์ได้ภาษาอังกฤษจากพี่แมวนะคะ
เพราะจริงๆพี่นิโคก็คือสัญชาติไทย
ใช่ครับ
เขาจะพูดภาษาอังกฤษกันตลอดแต่กี้พูดภาษา
ตอนเด็กๆต้องให้ตังค์20 บาท ทิกเกอร์พูดภาษาไทยกับพ่อหน่อย
พี่ยังถามเลยพี่แมวพูดไทยกับลูกมั่งดิตอนนู้น
เอาตกลงใครพูด
จริง
ไม่ก็คืออยู่บ้านพี่กี้พูดภาษาไทยคนเดียว
นี่ก็เวลาเขาเจอกันเขาจะพูดภาษาอังกฤษกันตลอด
แล้วพี่กี้พูดภาษาไทยกับลูก
ค่ะ
เชื่อมันจะหรอว่าพี่กี้เป็นลูกครึ่งเอาไม่ใช่
ไม่ใช่
พี่ครึ่งอยู่นี่ครึ่งอยู่นี่
เอาลูกครึ่ง
ครึ่งครึ่งกรุงเทพครึ่งอุดร
แล้วพี่ด้วยนะ
โอเค
โอเคเรียบร้อย
Insert, insert.
ขอบคุณสื่อทุกคนที่มานะคะ ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณจริงๆค่ะ
พี่อ่ะพี่มอบ
Are you okay ที่เธอไม่มีฉันอยู่ตรงนั้น